เอา
ไม่ทนนิดเดียว แรงไง ไม่ดื้อ
อย่างอีเดียวเลย
ใครรับเล่มั่งอ่ะนี่ไม่สนเลยไม่สนสักนิดเดียว อือ
ไอ้ ไอ้
ไม่สนนิดเดียว แข้งขาดหายเป็นลมแล้วดิ
ถามว่า ว่าเขา
โอ้ยเหนื่อย จะเป็นลมแล้วเด้
โอ้
อีเป็นลมแล้วเด้ช่วยทีตา ทอดมาบ้านนี่ ฮ่อยเดี๋ยวเข้าป้าอยู่ อู้ครับหวานนะวัน
อ่า อ่า อ่า
ไปแล้วไปแล้ว
เพื่อนเรา
อะไร
คือปล่อย ใจเงินนะ
ใครอ่ะ
เลือกซื้อผ้า
ไม่รู้จักเด็กที่พลาด รู้จักแต่เด็กหน้าคุณ
เลือกซื้อผ้า คือคือมาถึงมันพ่อมารับการฝากคือเดียวเสียมามันกำลังปล่อยถึงพ่อมา จึงคือเรียก พี่กำลังมาใจจริงมันมาคือมัน คือมัน การเกิดแพ้กันนะ มองเอาให้ได้สักอย่างเลยน้องอ่า มาว่าให้วาง ลูกไป
ไม่รู้ล่ะ
โอ้เก็บเลยของป้าของงานโยไอ มันไม่คือ ไม่เราคือฮะ
อะไร
ดัง
ไม่มีย่าง
ไอ้ว่าจะ
ไม่มีอะไร
โอ้เห็นอยู่กัน สองคนแบบนั้น
เขาทำส่วนเรียนเนาะ
อ่า
มั่วเหลือ โก้เปล่าตัว
ฮะ อ่า
ไปเร็วหนูโก้
ใครของพ่อพี่น้องก่อน ตั้งโตมา อ่า
ดังเลยโก้ดังที เข้าทีเร็ว
ไอ้เลย
ขันหวานเลยโก้
งานหนึ่งแล้วไม่คิดสองพงเลย ไม่ไม่ไม่
ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ เออสายบุญ เออสาม
เดินไปไหน
ไม่เร็วข้าง
ไม่มีซ่านบ้านไม่ได้ทำนา รถหมอหนู
ไปเร็ว
ไปไม่ได้
เอาไป อ่าอ่าบาท เอาไป
เออสัตว์ลูกหินใส่ปวน
ไป โอ้เพื่อ ไม่ โอ้ โอ้ไป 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 โอ้ โอ้ไปไหน ไหน ผมเริ่มแข็งเริ่มคนแข็งกันเลย
เร่รถมั้ง
มึงเอาของเรากันนะ รู้ว่า รู้ว่ามา ลงไป เอา ไม่รู้เลย
อย่านั่งตายืนยืน บอบ มานั่งไรหลิมนน
ตั้งไว้เอา
ดอน
ไว้ไว้ไว้
ไม่แรงเร็ว
พ่อ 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 แต่มันนักลูกเออ เรียบเรียบหาใครขอเสียบคือคือเรียบ เราเหวไปไหนเอาไปได้พ่อ มาให้ สองลูกนะครับ อ่า ไอ้บุญถ้าไอ้บุญถ้าไอ้บุญไม่ไอ้บุญ ไม่เอามาให้กูจะเอามาให้เองเออ ไอ้บุญ ไอ้บุญ ไปเอามาให้กูนะเออ เออไปเอามาให้เขาไอ้บุญ อ่า เอามาครั้งเช้าของแม่นางกี่บาทอ่าอ่าอ่า อ่าอ่าเด็กเด็กไทยแรง สามพันสี่แรงเราเอาสามพันไอ้ไอ้บุญ
สงบสักที